สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำวิธีการ แก้ปัญหา เชือกคู่กลางเนี่ยพันนะครับ ในระหว่างที่เราเล่นเนี่ยบางที ว่าวเราตก หรือว่า เราไปลูบว่าวหรืออะไรก็ตามนะครับ ทีนี้ในระหว่างที่เราเล่นเนี่ยถ้าเชือกคู่กลางพันแบบนี้นะครับดูสังเกตดูเห็นไหมฮะตรงเนี้ยคู่กลางพันอยู่ เราจะต้อง ทำให้เขาเนี่ยกลับมาไม่พันกันนะครับ บางท่านมือใหม่เนี่ยอาจจะยังไม่รู้นะครับอย่าลืม ต้องทำให้มันหายพันกันนะครับ เพราะว่าถ้ามันพันกันอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยเวลาที่เราเล่นเนี่ย เชือกมันเสียดสีกันเนี่ยบ่อยๆ อาจจะทำให้เชือกคู่กลางตรงนี้เนี่ยครับที่พันกันเนี่ยขาดได้นะครับ ดังนั้นเวลาเราเล่นเนี่ย เราสามารถแก้ได้เลย ไม่จำเป็นต้องเอาว่าวลงแล้วก็มาแก้เป็นฝั่งนะครับดูวิธีการแก้คือ ปึ๊บเนี่ยเล่นอยู่นี้ดูนะครับ เราสามารถหมุนตรงนี้ได้เลย นะครับ นี่นะฮะหมุนไป ปึ๊บ รอบนึงโอเคแค่นี้หายพันแล้วเห็นไหมฮะในระหว่างที่เราเล่นเนี่ย chicken loop เราเนี่ยอยู่ที่ harness เนี่ยว่าวเราบินอยู่เนี่ย เราสามารถหมุนได้เลย แล้วในระหว่างที่เราหมุนเนี่ยนะครับอย่าลืม power เข้ามา สักนิดหนึ่งนะครับ ให้เชือกคู่ข้างตึงไว้นะครับ เพราะว่าถ้ามันหย่อนเนี่ยเวลาเราหมุนปุ๊บเห็นไหมฮะ เห็นไหมฮะเราจะไม่รู้ว่าเราจะมองไม่เห็นว่ามันหายพันแล้วนะครับโอเค อย่าลืมเอาเทคนิคนี้ไปใช้นะครับ เพื่อป้องกันการขาดของเชือกนะครับขอบคุณมากครับ